ก็ต้องเรียนกับท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวานนี้นะครับผมนั่งฟังท่านสมาชิกเนี่ยนะครับได้อภิปรายกล่าวหาผมเนี่ยสี่ชั่วโมงกว่านะครับซึ่งข้อมูลก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินรถไฟ เป็นเรื่องของการขายหุ้นเนี่ยหจก.บุรีเจริญเนี่ยนะครับหรือว่าในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณเนี่ยและ เอ็ม แอล แมป เนี่ยก็อยากจะให้ท่านสมาชิกเนี่ยได้ดูข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับก่อนนำมาอภิปราย นะครับเพราะว่าเรื่องอย่างนี้เวลาที่อภิปรายไปแล้วเนี่ยกลับเรียนท่านประธานนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยรับฟังทั้งประเทศนะครับแล้วถ้าได้ข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยก็จะทำให้เกิดความเสียหายกับหลายๆส่วนนะครับเริ่มประเด็นที่หนึ่งนะครับคือประเด็นเรื่องที่ดินที่เขากระโดงนะครับ ก็จะมีคำถามว่าหนึ่งเนี่ยการรถไฟเนี่ยทำไมไม่มีการเพิกถอนโฉนด ทั้งที่มีคำพิพากษาแล้วเป็นการจงใจไม่ให้ความร่วมมือกับกรมที่ดินแล้วทำไมจึงไปฟ้องศาลปกครอง สองเนี่ยที่ดินเขาตะโกงเนี่ยเป็นที่ตั้งของ ตระกูลชิดชอบบริษัทที่ตั้งในพื้นที่มีความสัมพันธ์กับผมนะครับ สามเนี่ยรถไฟเนี่ยต้องรีบเอาที่ดินที่เขากระโดงคืนมาโดยเร็วผมเรียนอย่างนี้ครับท่านประธานที่เคารพครับประเด็นที่มีการอภิปรายนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเป็นประเด็นที่ได้เคยหยิบยกขึ้นมาอภิปรายหลายครั้งแล้วซึ่งผมเนี่ยก็ต้องเรียนว่า ปัญหาที่ดินเขากระโดงนั่นนะครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมายาวนานแล้วนะครับมีข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐกับพี่น้องประชาชนในบริเวณนั้นเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการพิสูจน์สิทธิ์ของหน่วยงานของรัฐคือกรมที่ดินและการรถไฟแห่งประเทศไทยผมไม่เคยแทรกแซงการทำงานของหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงคมนาคมนะครับและยังมีการสั่งการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบในที่ดินดังกล่าวเนี่ยดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายมาโดยตลอดผมเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าสิ่งที่ผมได้มอบให้การรถไฟเนี่ยก็คือการดำเนินทุกอย่างเนี่ยต้องทำภายใต้ ระเบียบกฎหมาย และหลักธรรมาภิบาลเรื่องนี้นะครับ ก็ มีรายละเอียดที่เคยอภิปรายไปหลายครั้งแล้วเนี่ยเพื่อจะไม่ให้เป็นประเด็นที่ ซ้ำนะครับแล้วก็เสียเวลาผมขออนุญาตว่าถ้าใครอยากจะฟังซ้ำนะครับก็กรุณาไปสแกน คิว อาร์ Code นะครับข้างรูปภาพได้ผมเป็นเพียงผู้อาศัยอยู่ในพื้นที่เพราะทุกอย่างต้องอยู่ในกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์แล้วนะครับและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายผมต้องเรียนว่ามีเรื่องที่เป็นประเด็นนะครับที่มีท่านสมาชิกเนี่ยอภิปรายพาดพิงถึงบุคคลที่ผมเคารพที่สุดในชีวิตนะครับก็คือคุณพ่อของผมคือท่านชัยชิดชอบซึ่งวันนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อของผมเนี่ย เคยเนี่ยไปเช่าที่ดินต้องเรียนครับว่าที่ดินที่คุณพ่อไปดำเนินการเนี่ยเป็นที่ดินของการรถไฟจริงนะครับแต่เป็นเป็นคนละแปลงกับที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่สามสี่หกหกติดกันนะครับแปลงที่ท่านสมาชิกได้หยิบยกขึ้นมานั้นเป็นแปลงที่เป็นที่ดินของการรถไฟนะครับซึ่งคุณพ่อก็ได้ไปขอนะครับในการที่ทำสัญญาอาศัยที่ดินดังกล่าว มีเนื้อที่ประมาณหกไร่หนึ่งงานสี่สิบแปดตารางวานะครับตามภาพจะเป็นสีชมพูนะครับซึ่งได้ทำสัญญากันนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบหกส่วนที่ดินแปลงโฉนดที่ดินหมายเลขที่สามสี่หกหกเนี่ยจะมีเนื้อที่เจ็ดไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบห้าจุดแปด ตารางวาตามภาพก็เป็นสีเขียวนะครับเป็นพื้นที่ที่ติดต่อกันและมีการยื่นออกเอกสารสิทธิ์จากกรมที่ดิน มีการรับรองแนวเขตจาก ผู้ที่มีสิทธิ์ข้างเคียงนะครับซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ของการรถไฟไปรับรองแนวเขตให้ด้วยนอกจากนั้นนะครับก็ขอเรียนครับว่า ในคำอภิปรายของท่านสมาชิกนะครับท่านทวีสอดส่องขออนุญาตที่ต้องเอ่ยนามท่านนะครับว่าท่านได้พูดว่าเมื่อศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาว่ากรรมสิทธิ์ในที่ดินที่บริเวณเขากระโดงเป็นของการรถไฟการรถไฟเนี่ยสามารถนำผลของคำพิพากษา ไปใช้ต่อบุคคลภายนอกตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยนะครับอันนี้ต้องเรียนว่าจริงๆเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการที่จะ ใช้นะครับสำหรับยืนยันสิทธิ์ของการรถไฟในที่ดินแปลงที่เป็นแปลงที่อยู่ในคำพิพากษาเท่านั้นส่วนประเด็นที่สองนะครับที่ได้มีการอภิปรายถึงผมก็คือเรื่องประเด็นการขายหุ้นของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญว่าเป็นนิติกรรมอำพรางประเด็นที่กล่าวหาก็คือกล่าวหาว่านิติกรรมขายหุ้นของหจก.บุรีเจริญนั้นมีพฤติกรรมน่าสงสัยว่าเป็นการซื้อขายปลอมไม่มีหลักฐานในการชำระเงินจริงแต่เป็นในลักษณะนิติกรรมอำพรางเพื่อให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ประโยชน์ในการลงทุนของหจก.บุรีเจริญ ในโครงการรับเหมาของกระทรวงคมนาคมผมขออนุญาตกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านสมาชิกดังนี้ครับว่าเรื่องนี้นะครับ มีการซื้อขายกันจริงครับ คุณสุภวัฒน์นะครับซึ่งเป็นเพื่อนของผมตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็ได้มีการโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีหลักฐานยืนยันจากธนาคารธนชาติสาขาบุรีรัมย์ซึ่งถ้าท่านสมาชิกจะได้ดูเนี่ยก็จะอยู่ทางฝั่งขวาของภาพนะครับที่ ทำกรอบสีแดงไว้เนี่ยมีการโอนเงินจำนวนสามครั้งครับ ครั้งแรกนะครับวันที่สองเดือนสิงหาคมปีสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบ จำนวนเงิน สามสิบห้า ล้านบาทนะครับโอนเงินจากธนาคารธนชาติสาขาบางบัวทองนะครับครั้งที่สองนะครับวันที่ห้าเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเงินจำนวนอีก สามสิบห้า ล้านบาทนะครับก็โอนจากธนาคารธนชาติสาขาบางบัวทองนะครับผู้โอนก็คือคุณสุภวัฒน์ครั้งสุดท้ายครั้งที่สามเนี่ยโอนเมื่อวันที่ห้านะครับเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวนเงิน สี่สิบเก้าล้านห้าแสนบาทโอนจากธนาคารธนชาติสาขาบางบัวทองนะครับผู้โอนก็คือคุณสุภวัฒน์นะครับ โอนทั้งสามครั้งรวมจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านห้าแสนบาทซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นประเด็นการที่ได้เรียนกับท่านประธานไปยังสมาชิกว่ามีการดำเนินการการซื้อขายจริงนะครับแล้วก็มีการไปจดในเรื่องของการเปลี่ยนนะครับหนังสือรับรองของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญอีกเลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญอย่างไรทั้งสิ้นนะครับส่วนเงินที่ได้รับจากการขายหุ้นนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผมนะครับที่จะนำไปใช้อะไรนะครับซึ่งก็คิดว่าคงไม่ต้องมารายงานต่อ ท่านสมาชิกนะครับสำหรับประเด็นที่ว่าเรื่องนี้ทำไมไม่มีการรายงานเป็นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.นะครับสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองก็ต้องเรียนว่ากิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในระหว่างที่ผมยังไม่ได้เข้าสู่ตำแหน่ง เรื่องถัดมานะครับมีท่านสมาชิกได้ตั้งประเด็นว่างานของกระทรวงคมนาคมเนี่ยโครงการต่างๆเนี่ยมีการประมูลงานที่เป็นลักษณะของการหัวประมูลเนี่ยผมต้องเรียนครับว่าไม่มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงและเป็นไปไม่ได้สำหรับประเด็นต่อมานะครับก็คือประเด็นในเรื่องของการที่มีการกล่าวหานะครับว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยโดยผมเนี่ยมีการจัดงบประมาณของกรมทางหลวงชนบทและกรมทางหลวงไปที่จังหวัดบุรีรัมย์มากผิดปกตินะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในสิ่งที่เราดำเนินการเนี่ยนะครับ ในการจัดทำงบประมาณเนี่ยผมขออนุญาตที่จะชี้แจงดังนี้ครับว่าเรื่องแรกเนี่ยก็คงจะต้องพิจารณานะครับในเรื่องการขอตั้งงบประมาณที่มีการดำเนินการของกระทรวงคมนาคมในเรื่องของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทผมขออนุญาตนำเสนอนะครับเป็นภาพกราฟนะครับ ย้อนหลังสักสิบปีนะครับตั้งแต่ปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยยังไม่มีการจัดสรรงบประมาณนะครับเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาพระราชร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสภาผู้แทนราษฎรอยู่ จากกราฟนะครับท่านจะเห็นนะครับว่าการของงบประมาณของกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะครับเราขอไปมากทุกปีนะครับจากในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยแต่จะได้รับการจัดสรรเพียงไม่เกินหนึ่งในสาม เรื่องนี้ต้องเรียนว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการนะครับไม่ได้มีเรื่องของการที่จะสามารถไปสั่งให้ได้นะครับว่าจะต้องลงตรงนั้นลงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ขอเรียนผ่านท่านประธานนะครับไปยังท่านสมาชิกกรณีอีกกรณีหนึ่งครับที่ต้องขอกราบเรียนผ่านท่านประธานนะครับไปยังท่านสมาชิกก็คือว่ามีการอภิปรายว่างบประมาณเนี่ยของกรมทางหลวงชนบทที่ไปลงที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมีการกระจุกตัวก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วนะครับสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับมีงบของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทเนี่ยไปดำเนินการในพื้นที่เนี่ยก็ถ้าเปรียบเทียบย้อนหลังสักสิบปีนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับภาพกราฟเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับว่าไม่ได้มีงบประมาณอะไรที่มากกว่าจังหวัดอื่นๆถ้าดูพิจารณานะครับก็จะมีจังหวัดที่เอามาเทียบเคียงที่เป็นจังหวัดใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นอยุธยานครราชสีมานครปฐมนะครับแล้วก็มีบุรีรัมย์เนี่ยก็จะเห็นกราฟนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดอื่นๆเนี่ยได้รับงบประมาณจัดสรรมากกว่าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มีการตั้งประเด็นว่าเนี่ยน่าจะเป็นการฮั้วราคาหรือไม่อย่างจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ ต้องเรียนครับว่าจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะดูจากตารางที่ดูว่ามีใครเนี่ยเป็นผู้ประมูลงานแล้วได้เป็นผู้รับจ้างเป็นคู่สัญญากับทางกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเนี่ยจะมีถึงสามสิบห้าบริษัทนะ ซึ่งอย่างนี้เนี่ยก็ถามเหมือนกันครับว่าถ้ามีการฮั้วประมูลจริงทำไมบริษัทที่ได้งานเนี่ยจึงมีมากถึงสามสิบห้าบริษัทน่าจะมีเพียงหนึ่งบริษัทหรือสองบริษัทเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องยืนยันครับว่าผมเองนะครับได้สั่งการชัดเจนในเรื่องการดำเนินการตามระเบียบกฎหมายนะครับมติครม.แล้วก็กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเนี่ยได้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเคร่งครัดส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับที่ขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาสภานะครับแห่งนี้ก็คือเรื่องของประเด็นเรื่องของการอภิปรายว่า เอ็ม อาร์ แมป เนี่ยเป็นการลงทุนโครงการซ้ำซ้อน ลงทุนเพื่อใครครับเรื่องนี้ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ก็ท่านสุรเชษฐ์นะครับประวินวงศ์วุฒินะครับท่านเป็นผู้ตั้งประเด็นขึ้นมาว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการซ้ำซ้อนโครงการนะครับรถไฟทางคู่ความเร็วสูงและมอเตอร์เวย์นะครับซึ่งจะมีการแย่งปริมาณผู้โดยสารกันเองนะครับจะเกิดความขาดทุนทำให้รัฐต้องแบกรับภาระนะครับเกิดหนี้สูงถึง ห้าจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ผลประโยชน์จะไม่ตกถึงประชาชนในระดับพื้นที่นะครับ ควรจัดลำดับความสำคัญโครงการเน้นการพัฒนาเมืองและการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะในเมืองนะครับ เช่นรถเมล์ รถไฟรางเบา รถ บี อาร์ ที นอกจากนั้นเนี่ย เอ็ม อาร์ Map เป็นการเวนคืนที่ดินเกินความจำเป็นนะครับ จะทำให้เกิดการลงทุนสูงอีกนะครับ การคัดเลือกเส้นทาง เอ็ม อาร์ Map เนี่ย ไม่มีการใช้แบบจำลองมาประกอบพิจารณาเป็นการ เอื้อนะครับที่จะดำเนินการต่อจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ผมต้องเรียนนะครับว่าสิ่งที่ เรียนทั้งหมดเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าจริงๆนะครับ แผนแม่บท เอ็ม อาร์ Map เนี่ยนะครับก็ได้มีการ พูดนะครับเรื่องนี้มา นานพอสมควรนะครับ ที่ท่านสสสุรเชษฐ์เนี่ยนะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านอีกท่านหนึ่งได้อภิปรายไว้เนี่ยผมคิดว่าท่านอาจจะยังไม่เข้าใจแนวคิดเรื่องนี้อย่างถูกต้อง ถ้าท่านประธานจะทำได้นะครับว่าในการประชุมอภิปรายที่ผ่านมาผมได้เคยเรียนเชิญท่านสสสุรเชษฐ์นะครับ ในที่ประชุมสภาแห่งนี้ว่าอยากให้ท่านไปร่วมประชุมกันที่กระทรวงคมนาคมนะครับเพื่อจะได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลและหารือร่วมกันกับผู้บริหารและวิศวกรของกระทรวงคมนาคมนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็ยังไม่เคยไปสักครั้งนะครับอันนี้ก็อยากจะเชิญท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามีเวลาสำหรับกรอบแนวคิดนะครับในการจัดทำแผนแม่บท เอ็ม อาร์ Map ของกระทรวงคมนาคมเนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ยพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านได้กรุณานะครับเป็นผู้ที่จะมอบนโยบายเรื่องนี้มาเราก็นำเรื่องนี้ไปประชุมแล้วก็วางนะครับ Action Plan เพื่อแปลไปสู่การปฏิบัติจะมีกรอบอยู่สามแนวทางด้วยกันนะครับสำหรับรูปแบบการลงทุนนะครับผมขอกราบเรียนท่านประธานไปยังท่านสมาชิกนะครับว่างบประมาณเนี่ยที่ท่านได้เอ่ยถึงว่าจะต้องใช้เงินลงทุนประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านล้านบาทนะอันนี้ต้องเรียนว่ายังไม่ได้มีการดำเนินการคำนวณแบบนั้นนะครับ เอ็ม อาร์ Map เป็นการวางแผนแม่บทนะครับการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมของประเทศและการลงทุนมอเตอร์เวย์และทางรถไฟทางคู่ซึ่งทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยคิดนะครับมีแนวคิดว่าไม่จำเป็นต้องลงทุนพร้อมกันและจำเป็นที่จะต้องมีการออกแบบและเวนคืนที่ดินพร้อมกันแต่สิ่งทั้งหมดเนี่ยเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้เกิดปัญหาการแยกเมืองออกเป็นสองส่วนโดยไม่มีการเชื่อมของที่ดินทั้งสองฝั่งซึ่งเรื่องนี้เป็นปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยจำนวนมากนะครับในหลายพื้นที่อย่างที่เรารับทราบกันอยู่ผมยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เป็นคำอภิปรายกล่าวหาผมนั้นไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นครับ